ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็เราอยู่กันในเกม Last Epoch โดยคอนเทนต์ของคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องตลาดครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวตลาดให้ดูระบบตลาดกลางของเขานะ ซึ่งการจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้คุณต้องเล่นในโหมดออนไลน์นะผมคนที่เล่นโหมดออฟไลน์คุณน่าจะไม่มีฟังก์ชันนี้ เพราะว่ามันเป็นโหมดออฟไลน์ คุณก็จะพลาดตรงนี้ไปแต่ว่า ถ้าจะให้ย้ายมาเลยผมก็ยังไม่แนะนำเลยคุณก็เล่นนั้นไปก่อนก็ได้เพราะว่า เซิร์ฟเขาไม่นิ่งครับผม มันอย่างตอนนี้ผมเล่นได้เพราะว่ามันบ่าย 3ครับผมคือตอนกลางคืนมันจะล่มตลอดเลยนะ มันก็เลย อย่างผมก็เล่น2ตัวผมจะเล่นออนไลน์ตัวหนึ่งแล้วก็เวลามันล่มผมก็ย้ายไปเล่นออฟไลน์อีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผมนะ มากลับเข้ามาเนื้อหาก็ฟังก์ชันตลาดครับผมมันคือ faction กดตัว Y ครับผม ปึ้ง faction เนี่ยจะมี2อันคือ Cycle of Fortune กับ Merchant Guild ซึ่ง ผมไม่สามารถเข้าตัวนี้ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันสามารถย้ายไปย้ายมาได้แต่ผมจะยังไม่ได้ทำคลิปตัวนี้ให้ดูนะครับผม Cycle of Fortune เนี่ย แต่ความสามารถของเขาคือ drop item ครับผม ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงยังไม่เคยเข้าเลยตอนนี้เพราะว่าผมมาเข้าที่Merchant Guild คือ faction พ่อค้านี่เอง การที่ผมบอกว่าผมย้ายไปให้ไม่ได้เพราะว่าการที่จะย้าย คือผมจะต้องออกจากอันนี้ส่วนการที่จะออกมันจะทำให้ผมเสียค่า favor นี้หายไปครับผม ซึ่งค่า favor เนี่ยมันเอาไว้ซื้อของด้วยไง ก็เดี๋ยวผมรอดูถ้าผมเอาตังค์ตรงนี้ไปซื้อของหมดแล้วแล้วก็ผมจะย้าย ไปรีวิวอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะ ก็มาดูกันตอนนี้อย่างเราอยู่ที่ Merchant Guild เนาะก็จะมี ตัวนี้เป็น rank ครับผมก็คือเป็นระดับผมอยู่ระดับ3เนาะ ได้จากค่า reputation ค่าชื่อเสียง ค่าชื่อเสียงได้จากอะไรก็ได้จากการฆ่ามอนไปเรื่อยๆนะครับผมคือ ทั้งค่า favor ทั้งค่าชื่อเสียงอะไรพวกนี้มันได้จากการฆ่ามอนไปเรื่อยๆในขณะที่คุณอยู่ที่ faction นี้ ในขณะที่คุณลงทะเบียนอยู่ที่ faction นี้ หรือค่า favor นี่คุณก็อาจจะได้จากการซื้อขายของในตลาดด้วยนะครับผมนะ แต่ว่านั่นแหละมันยากครับผมเพราะว่าเรายังเหมือนมันเรายังไม่มีทุนในการเข้ามาซื้อขายของนะการซื้อขายมันก็ต้องใช้ทุน ซึ่งเราก็ต้องไปฟาร์มมอนเพื่อหาทุนก่อนก็คือตัวนี้นี่เองผมก็ได้มาละ 8,900 นี่ครับผมการปลดล็อกก็คือ ยิ่งคุณพ่อค้าระดับสูงคุณสามารถซื้อไอเทมดีๆขึ้นได้อย่างเช่นตอนนี้ ผมไม่สามารถที่จะซื้อ Exalted ได้ผมไม่สามารถซื้อไอเทมสีม่วงได้นะผมเพราะผมอยู่ระดับ3ไหม ถ้า ผมจะซื้อได้ไอเทมทั้งหมดเนี่ยผมก็ต้องนี่ Legendary ครับผมระดับ10เดี๋ยวผมย้ายไปผมก็ ช่างมันมาก็ไปดูตลาดกันเลยดีกว่า สมมติคุณอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนาะคุณกดตัว Y ปึ้งคุณต้องกดนี่ครับผมVisit Bazaar เนาะมันก็จะเปิดช่องวาร์ปให้มันจะเปิดจุดวาร์ปให้ซึ่งคุณเนี่ยตรงเนี้ยคุณก็วาร์ปมาที่บาซ่า บาซ่าก็คือตรงนี้ครับผมก็จะมีพ่อค้ายืนอยู่เรียงรายเรียงแถวเรียงแหลบ เนี่ยเห็นไหม คุณอยากได้ไอเทมประเภทไหนก็ไปคุยกับเขา หรือเขากรองมาให้ละ นี่คือฟังก์ชันการซื้อส่วนฟังก์ชันการขาย กดที่ตัวนี้ครับผม
Welcome back.
แล้วก็ Open My Store
Do you wish to open your store and sell something?
นี่ อันนี้ที่ผมวางอยู่ลอง test ระบบครับผมหรือว่า กด list item เลย แล้วคุณก็ลากไอเทมที่ต้องการขายเนี่ยใส่เข้าไป เอ้ยตัวนี้ผมว่าจะใช้ นี่ สมมติว่าผมจะขายอันนี้เนาะคุณก็ลากไปมันจะไม่สามารถตั้งตัวนี้ได้นะครับผม ตัวfavor เนี่ยถ้าเกิดว่า คุณดูดีตลาดจะใช้2สกุลเงินคือเงินโกครับผมโกของเราตัวเนี้ยกับตัว favor นี่ตัวนี้ที่ได้จากการไปฆ่ามอนมาเนาะ อย่างตัวเนี้ยไม่สามารถตั้งตัวนี้ได้นะเนี่ยมันจะขึ้นเองถ้าเราใส่ของอากาศไปมันขึ้น150ครับผม นี่ขึ้นเป็น356ได้เป็นเพราะมันเป็นของexperimental ตรงนี้เราแต่เลยผมเอาแค่ 1,000 กดเลยครับ ปึ้ง นี่ ถ้าสังเกตมันใช้ไฟเบอร์ในการตั้งขายด้วยนะเหมือนเป็นค่าธรรมเนียมนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ถ้าขายได้ปุ๊บเราก็สามารถกดรับเงิน100กับ300กว่านี้ได้นี่เหมือนตัวนี้ที่ผมขายได้เนาะเห็นไหม เนี่ยมีแค่นี้ครับผมสำหรับการฟังก์ชันการวางขายของไปต่อไปไปดูการซื้อของกันดีกว่า เลือกของที่ต้องการผมอยากได้อะไรนะตอนนี้ผมอยากได้ เอาแหวนสักวงไหมล่ะเอาแหวนสักวงสิ ก็ดูว่าแหวนอยู่ตรงไหนครับผม เอ๊ะแหวนอยู่ไหนอ่ะตรงนู้นข้างล่าง นี่
Accessories craft.
ก็ดูเลยครับผม
Bring
ข้อดีที่อยากแนะนำเลยของตลาดเกมนี้คือ
Nothing.
ฟิลเตอร์ครับผมการกรองของเขาโหดมากกรองได้ทุกอย่าง อย่างเช่น ผมอยากได้แหวนที่ มีค่า DEX กด search แล้วก็ผมอยากเอาราคาไม่เกิน 50,000 ปึ้ง นี่ เขาก็จะกรองมาให้ละ เพราะถ้าไม่กรองคุณจะจมอยู่กับตลาดเนี่ยนานมาก คุณจะไหลอยู่อย่างเงี้ยแหละ คุณอะไรก็ละลานตาไปหมดครับผม มีของเยอะแยะไปหมดคุณจะจม แต่พอมันกองเนี่ยกองได้ โหด โหดสุดๆ ตรงนี้เป็นค่า อะไร potential เหรอ ใช่ Fog potential นะครับผมคือค่าการตีนั่นเอง คือถ้ามันหมดคุณจะตีไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราก็อยากได้ที่มัน minimum เนี่ยสัก10แล้วกัน คือขั้นต่ำคือต้องมี10นะ ถ้าเป็น0มันจะถูกก็จริง แต่คุณซื้อไปคือ มันจะตีไม่ได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวเราใส่ผมไม่ใส่นะ เพราะบางทีเขาตีมาจบแล้ว เหลือ0ก็ช่างมัน อาจจะราคาถูก ก็จัดมาก่อน มาดูซะหน่อย นะ นี่ครับ cooldown ก็น่าสนใจนะ สีม่วงสีม่วงเราซื้อไม่ได้นะครับผม แหวนมี unique ไหมวะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะเอาแค่ rare เพราะว่า เลยมาเนี้ยเราเลเวลเราไม่ถึงเราซื้อไม่ได้ ส่วน magic เราก็จะไม่เอานะ เราเอาแค่ rare โอเค ตอนนี้ก็กรองออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผม บวก DEX บวก1 all attribute ลด cooldown แค่ 2,000 นะครับ แต่พวกนี้มันยังไม่ได้ตีนะ เราต้องไปตีเองอีกทีครับผม ก็คือบวก DEX บวก1เนี่ย เราอาจจะไปได้ถึง8เลยนะ นี่ครับผมบวก damage บวก DEX แต่ว่า อันนี้เป็นสายป้องกัน ซึ่ง ผมอยากเน้นสายโจมตีมากกว่านะ นี่ DEX คือโอกาสคิ หิวเลือดเลือดได้อยู่ครับผมอันนี้โอ้แพง 50,000 50,000 ถือว่าแพงแล้วครับผมเกมนี้ เพราะว่าดูดิผมเล่นมาทั้งชีวิตผมมีตังค์180,000เนี่ย 10 กว่าชั่วโมงเนี่ย10ไม่10 กว่าชั่วโมงอยู่แล้วผมยังมีตังค์แค่180,000เองนะ มีแค่นี้อ่ะ เพราะว่าเรากองเยอะผมก็เลยมีแค่นี้เนาะ13 minion damage ครับผม ไม่ได้ครับผม ถ้าแบบเนี้ยแหวนเก่าเราได้จะดีกว่าเนี่ยเห็นไหม27 critical strike แหวนนี้ข้อดีคืออะไร แหวนเก่า คือมี 27 critical strike change นะครับผม แล้วก็มี 43% physical damage นี่คือข้อดีของแหวนเก่าเนาะ ก็คือถือว่ามีการโจมตีอยู่ 2 อัน แต่ถ้าเรามาดูว่า อ๋อนี่แหวนคิผมมีเด็กแล้วก็มีคิ2อันแล้วก็มีออฟว่าง1อันนะครับผมแต่ ฟอก potential เหลือแค่11ครับผมเราก็50,000ถือว่าผมว่ามันแพงไปนะสำหรับ50,000แล้วก็มัน คือทุนไปตีครั้งเดียวมันอาจจะแตกได้เลยนะ แตกคือตีต่อไม่ได้ครับผมใช้ได้นะแต่ตีต่อไม่ได้นะ โอ้แพงว่ะ เสียดายกระตังอ่ะ นี่ก็50,000อ่ะโอ้ อะไรมันจะแพงขนาดนี้ผมจะลองเอาเด็กออกแล้วกัน โชะ นี่พอเด็กออกก็มีอะไรมาให้หลากหลายกว่าเดิมครับผม พิคอล มานา เอ้ยอันนี้ได้ ว่ะ โอ้ไม่เอา แพงอ่ะ 19,000นี่ เหลือ18โอ้นี่จัดว่าเด็ดเอ้ยนี่เหมือนตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย minion damage ครับผม minion damage 2อัน โอ้อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ เล็งไว้ก่อน มันไม่มีฟังก์ชันการเล็งหรอวะ เนาะ มันไม่มีฟังก์ชันแบบว่า เล็งไว้ก่อนอะกด mark ไว้อะ แล้วเดี๋ยวเราเลื่อนไปมันหาไม่เจอ20,000นี่ movement speed ครับผม ผมขอดูไวๆก่อนนะ ใจจริงผมอยากได้ cooldown อะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า cooldown มันเริ่มนานไปเพราะว่าผมเปลี่ยนรองเท้าหรือเปลี่ยนอะไรสักอย่างนะ แล้วเหมือน cooldown มันเพิ่มครับ อันเมื่อกี้เข้าท่าอยู่เนี่ย น่าหายไปไหนไม่รู้อันเมื่อกี้ นี้ก็ได้ปะ5,000เองเนี่ยดูดิ cooldown attribute เราก็จะได้ เด็กด้วยหนึ่งไหม แล้วก็ไม่ได้สิมันเป็นเลือดครับผม นกเราเป็น minion ก็จริงแต่เราไม่ต้องการเลือดนะเพราะว่ามันไม่ตายมันบินอยู่อ่ะมันไม่โดนอะไรครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการ จบข่าวอ่ะ เฮ้ย ไม่มีอะไรอ่ะมันไม่ใช่ไม่มีอะไรหรอก เลเวลเราไม่ถึงครับผมมันคือ เลเวลเรายังไม่ถึงที่แบบว่า เราอยากได้ มันต้องสีม่วงเนี่ยผมจัดว่าดีอะ แต่เราซื้อไม่ได้อะ เนี่ยดูดิ 69 critical change ครับผม มันแรงเราไม่ถึงครับผม ก็ปล่อยเข้าไป เดี๋ยวเรารอมีตังค์ค่อยมาซื้ออีกที ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมกับระบบตลาดนะ คุณอยากได้อะไรคุณมาโอ้โหดูเนี่ย คุณดูดิ คุณสามารถ search ได้แบบว่าโหดจัดๆ คุณดู level gold rarity ครับผม หรือว่าจะเอาเป็นคาร์ดหรือว่าตัวนี้คือ buff ครับผม ดูดิ อยากได้ มันไม่ใช่ buff มันคือมันเป็นประเภทไหน เช่น คือมันจะ fix มาครับผม เช่น ถ้าหน้าไอซองธนูอ่ะแบบนี้มันจะเพิ่ม buff นี้ ซองธนูแบบนี้มันจะเพิ่ม buff นี้ คือมัน fix มาละ ส่วน Forge Potential ก็คือจำนวนค่าการตี Legendary Potential คือจำนวนค่าที่เขาเรียกอะไร มันจะเอา buff ไปเวลาที่เราจะทำไอเทม Legendary เนาะ Viewer View นี่คือมันสามารถอัพได้ แล้วก็อันนี้คือสล็อตว่างครับผม Affix ก็คือ buff ต่างๆ Option นั่นแหละ นี่คือการ search Unique Item ดูดิ มันกองได้ขนาดนี้ครับผมโหดจัดรัสเซีย
Makes all the difference. Quick shots, straight shots, long shots.
ก็ short Long shot
Unless you're talking to me.
อะไรของมึง short แต่เลเวลเราไม่ถึงนะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมกับคลิปนี้เนาะ ก็รีวิวระบบ bazaar หรือว่าตลาดของเราใน Merchant Guild นั่นเอง เดี๋ยวคลิปหน้าเราถ้ามีโอกาสผมจะมารีวิวอีกฝั่งให้นะครับผมก็คืออะไรวะอีกฝั่งคืออะไรวะลืมไปแล้วเนี่ย ตัว Cycle of Fortune นะผมยังไม่เคยเล่นนะตัวนี้ เดี๋ยวผมขอใช้ตังค์ถลุงตรงนี้ให้หมดก่อนเพราะเสียดายครับผมถ้าผมออกแล้วมันจะหายไง ก็ไงก็ฝากไว้กับระบบตลาด
Hit the mark
เล่นออนไลน์นะ แล้ว คุณจะได้ตัวนี้
every time.
ก็คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตาม สวัสดีครับ